ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คู่สู้คนเด้อครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับพี่น้องครับเปิดแล้วเปิดแล้วหมูกระทะสาขาที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สาขาช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับร้านลุงหนวด หมูกระทะครับผมเนื้อย่างโอชาครับผมร้านตั้งอยู่ ที่เยื้องปั๊มปตทช่องจอมนะครับผมเยื้องมายาวๆครับผมอยู่เยื้องๆปั๊มปตทคนละฝั่งนะครับ ถ้าขับรถมาจากเส้นยโสธรนะครับก็จะเจอปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือแล้วก็ตรงมาแล้วก็มากลับรถก็จะมาเจอร้านลุงหนวดหมูกระทะนะครับเป็นร้านแฟรนไชส์บูมน้อยสาขาที่ยี่สิบสี่นะครับผมตอนนี้จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปั่นน้ำจิ้มอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บูมน้อยก็ กำลังจะ ไปขาย เสื้อกันหนาวต่อนะครับอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็คือบูมน้อยไม่ได้อยู่ช่วยเสิร์ฟคืนนี้นะครับเพราะว่าพี่หมวยสอนทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วร้านนี้ไม่ใช่ร้านบุฟเฟ่ความจุกจิกมันก็จะไม่เหมือนร้านบุฟเฟ่นะครับผมอันนี้ก็จะเรียบง่ายหน่อยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับผมพอดูข้างในเสร็จบูมน้อยก็จะ ไปขายเสื้อกันหนาวต่อแล้วก็จะกลับยโสธรนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยว่าน่าทานแค่ไหนครับพี่น้องครับผม ครับนี่คือด้านหน้าบริเวณร้านลุงหนวดหมูกระทะนะครับผมแฟรนไชส์บูมน้อยนะครับนี่ครับผม บริเวณด้านข้างนี้ก่อสร้างยังไม่เสร็จนี่ก็จะเป็นที่นั่งทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเราก็รับลูกค้าโซนด้านในนี่ก่อนนะครับเฉพาะด้านในก็หลายโต๊ะแล้วพี่น้องครับผมข้างๆนี่จะเป็นบ้านของ เจ้าของร้านเลยนะครับผมเจ้าของร้านชื่อว่าลุงหนวดนะครับ กับพี่นกนะครับผมแกมี ธุรกิจขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังที่บูมถ่ายลงให้ดูนั่นแหละครับแล้วก็จะมีธุรกิจหมูกระทะด้วยนะครับผม นี่ครับข้างใน กล่องที่สั้นแต่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินไปดูอาหารว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้พี่หมวยก็สอนสูตรตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ สอนสูตรกันตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตอนนี้ก็มีการหั่นของหั่นเนื้อหั่นผักหั่นทุกอย่างพร้อมขายแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ นี่โต๊ะร้านนี้จะเป็นแก๊สนะครับพี่น้องครับ จะใช้ระบบแก๊สครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้เป็นถ้วยจานอยากจะบอกว่าจัดเป็นโซนเรียบร้อยมากนะครับผมนี่คือระบบแฟรนไชส์ของเรานะครับ เราจะ ไม่ให้มันรกนะครับพี่น้องครับทุกอย่างก็ต้องจัดเป็นระเบียบนะครับนี่ถ้วยจาน ครับ นี่เป็นน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มสามเผ่า ทุกๆสาขาแบรนด์แฟรนไชส์บูมน้อยจะเป็นน้ำจิ้มสามสูตรนะครับนี่จะเป็นแจ่วฮ้อนมะขามเปียกครับ พี่หมวยก็สอนสูตรเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนืดๆเลยจ้าข้นๆเลยนะครับ แต่ลูกค้าบางคนตัก ตักตักแล้วก็ไม่ได้คนนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะบอกลูกค้าทุกคน ตักแล้วก็ต้องคนก่อนนะครับคนก่อนตักนี่เป็นน้ำจิ้มซุกี้เนื้อย่างนะครับผมน้ำจิ้มหลักเราเนี่ยสามารถกินได้ทั้งกับชาบู อ่ากับจิ้มจุ่มแล้วก็หมูกระทะนะครับผมมันเป็นน้ำจิ้มทุกรูปแบบครับผม แล้วก็เราจะมีพริกกระเทียมมาให้เติมอยู่นะครับสำหรับคนที่ทานรสจัดนะครับผม ไข่ไก่แจกฟรีครับผม อันนี้จะเป็นโซนส้มตำนะครับร้านนี้ขายเป็นกิโลนะครับขายตักชั่งกิโลกิโลละสองร้อยบาทนะครับเราไม่ได้ขายเป็นบุฟเฟ่นะครับอาจจะไม่ได้จุกจิกเหมือนกับร้านบุฟเฟ่เพราะว่าเราขายชั่งเป็นกิโลนะครับผมมีส้มตำไว้บริการฟรีแล้วก็อนาคตต่อไปก็จะมีขนมหวานด้วยนะครับผมเป็นของหวานด้วยนะครับ ส่วน ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีร้านบุฟเฟ่ไหนที่แบบว่าฟรี ของหวานนะครับแล้วก็ฟรีส้มตำนะครับแต่ร้านเราฟรีนะครับเรามีเป็นบุฟเฟ่ของหวานส้มตำด้วยแล้วก็จะมีผักฟรีผักนี่ก็ตักฟรีอันนี้จะเป็น เมนูหมูห้าสูตรนะครับหมูหมักสดเห็นป่ะครับพี่น้องครับอันนี้หมูพริกไทยดำ หมูหมักงาเห็นป่ะครับ หมูหมักงาอันนี้เป็นหมูญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้หมูบาร์บีคิวนะครับเอาหมูญี่ปุ่นมันคือเป็นแห้งๆเอาหน่ามาใส่ในเปียงนี่ มันคือเป็นแห้งๆเนี่ย อ๋อมันดูน้ำมันว่าโอเคเดี๋ยวจะให้แม่ครัวเอาน้ำหมักมาใส่เพิ่มเพราะมันเป็นเป็นแห้งๆนะครับเราต้องดูรายละเอียดทั้งหมดเลยอันนี้หมูนมนะครับผมอันนี้เราก็จะใส่น้ำหมักเพิ่มนะครับเพราะว่าบูมมาตรวจตาดูแล้วมันยังแห้งอยู่มันยังไม่จงเลงนะครับมันต้องใส่น้ำอีก เพราะว่าน้ำหมักเราเป็นหมูหมักสดนะครับน้ำหมักเราจะเข้าเนื้อหมูเร็วมากนี่น้ำมันแข็งนะครับอืม มีตับมีเส้นจี้ทุกอย่างเราขายกิโลละสองร้อยบาทเห็นป่ะพี่น้องสามชั้นนะครับผมสามชั้นเกรด A นะครับผมเป็นแผ่นสวยงามมากเลยนะครับในส่วนของทะเลก็จะมีกุ้งด้วยนะครับ ในส่วนทะเลที่จะมีกุ้งเอาแต่ว่าร้านของเรามันดีอย่างหนึ่งมันมีกุ้งด้วยนะครับ แมงกะพรุน อยากได้อะไรก็หยิบช่างหยิบช่างนะครับผมหมดเท่าไหร่ก็จ่ายกันเวลา นี่ปลาหมึกมีเห็ดเข็มทองมีเห็ดออรินจินะครับมี ตีนไก่พี่หมวยอันสอนสูตรตั้งแต่เมื่อเช้าป่ะ
สอนสูตรตอนสิบโมง
ตอนสิบโมงก็เพิ่งเสร็จตอนเที่ยงเนาะนะครับพอดีบูมน้อยไปแจกอ่าเสื้อกันหนาวไปแจกเสื้อกันหนาวคนแก่หนึ่งร้อยตัวนะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี มากเลยที่ขอบพระคุณแฟนคลับจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศของเราด้วยนะครับที่โอนเงินมาแล้วก็ อุดหนุนเสื้อกันหนาวบูมแล้วก็ให้บูมเอาไปแจกวันนี้นะครับก็แจกเรียบร้อยแล้วหนึ่งร้อยตัวครับผม อันนี้ก็จะมีเนื้อไก่ก็มีด้วยนี่ บุกไข่ นะครับ มีลูกชิ้นด้วยมีเต้าหู้สาหร่าย นะครับมีลูกชิ้นปลา เขาเรียกว่าเป็นท็อปปิ้งนะครับพวกนี้ท็อปปิ้งนะครับหลายอย่างมากเลยเห็นบ่ ว่าเป็นร้านบุฟเฟ่พี่น้องครับผมมีหลายอย่างให้ เอฟ ซี ได้เลือกตักมีหลายอย่างให้ลูกลูกค้าได้เลือกทานนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยู่ในจังหวัดสุรินทร์ก็ แวะกันเข้ามาได้นะครับผม นี่เห็นบ่พี่น้องบูมน้อยเชื่อว่า เอฟ ซี ที่สุรินทร์ก็มีเยอะนะครับผม อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เห็นบ่ครับมีสบายนางด้วย ปลาหมึกก็มีอยู่หลายหม่องครับผม เพราะว่าทำไมจึงจึงเอาปลาหมึกไว้หลายที่เพราะว่าซื้อตู้มาใหญ่ <laughs> ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์แล้วก็อยากจะให้ลูกค้าได้ตักนะครับเผื่อเผื่อลูกค้าเข้าพร้อมกัน อืมจะได้มีอ่า พื้นที่นะครับตักให้แบบ ตักได้หลายหลายมุมนะครับกุ้งอยู่มุมนี้ก็มีเห็นบ่นะครับผมมันแข็งอยู่มุมนี้ก็มีนะครับผมมีตับเบซิ่งจีนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เห็นบ่ครับผม ตู้แบบยาวเลยครับ ตอนนี้พนักงานแม่บ้านก็กำลังกวดนะครับผม อยากจะบอกว่าสาขานี้ร้านใหญ่นะครับผม ร้านใหญ่นะครับรีบทำแล้วรีบคืนทุนนะครับอันนี้พี่นกเจ้าของร้านนะครับเอาแมนบ่บ่แมนอ้าวคือกันเด้อ อ่ะ นี่ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผม
ของร้านยังจะเป็นเป็นเป็นแม่ครัวอยู่ค่ะ
ไหนล่ะเจ้าของร้านนี้ครับผมพี่นกทักทาย เอฟ ซี หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่นกพี่นกนะครับเจ้าของร้านนะครับสู้ๆนะครับพี่อยากจะบอกว่า
สวัสดีค่ะ สู้ตายค่ะสู้ตายค่ะ
รอบนี้หมดเยอะนะครับผม
หมดหลักล้านหมดตะตูน
อืม หมดหลักล้านเจ้าของร้านนะครับ
หมดตะตูนค่ะตอน
เดี๋ยวก็ได้คืนนะครับบูมน้อยอยากจะบอกว่าตอนบูมเปิดร้านเหลือสองร้อยจ้ากับพี่หมวย <laughs> แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าภาษาบ้านเราก็คือเจ็บแต่จบก็คือเจ็บครั้งเดียวนะครับเพราะว่าพี่นกนี่หมดเป็นล้านเลยหลักล้านเลยร้านเนี้ยนะ โอเคสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่สุรินทร์นะครับผมก็แวะมากันได้นะครับผมอยู่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับผมอยู่ห่างจากตลาดช่องจอมประมาณกี่กิโลครับ ห่างจากช่องจอมกี่โลครับ
ไปน้อยเจ๊ห่างจากช่องจอมกิโลเฮ้ย เท่าไหร่นะ
ประมาณสองกิโล นะครับแวะมาได้เลยครับอยู่เยื้องอยู่เยื้องปั๊มปตทช่องจอมนะครับผมแวะมานะครับฝากกดแชร์ช่วยกันหน่อยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ